สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา ผมจะทำกับข้าวไปเส้นรถนะครับนี่ เราจะทำต้มยำแล้วก็ลาบนะครับผมกำลังหั่นหมูอยู่ นี่ ซื้อมาเมื่อวาน ย่างกินไปแล้วนิดหนึ่ง นี่ก็กำลังจะหั่นนะครับ ไปเรามาดูกัน <laughs> ก็ น่าจะเส้นประมาณเก้าโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับรอดูก่อนนะ แจ้ว <laughs> วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมเจ้าขุนเงินแล้วกันนะครับวันนี้เข้าอู่ทำสี ทันอยู่นะทันเอ่องานแต่งอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่มีใครตื่นเลย <laughs> ในบ้านตื่นแค่ย่าปูแค่นั้นแหละ นบไปเรียนแล้วนะครับนี่ ผมมันหุงข้าวไว้แล้วมันก็ไปเรียนเลย <laughs> เห็นว่า อะไรนะ อืม ไม่อยากไปด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เราก็มารับยายนะครับ <laughs> เอาไม่เอาตะกร้าหมากไปวะยาย ไม่เอาหมากไปวะ
หมดคิดแล้วบอก
ครับ
ยายมาแล้ว
ครับ <coughs> รับยายไป เส้นไหว้รถนะครับ นั่งได้ไหมยาย
ได้ เงินเอโน
เออมาแคปอันนี้
<laughs> ไม่มีเก็บ
โอเคจ้ะ
มัน เนี่ยวุฒิโรพระบานเกิดเรียนเรียน
อืม บ้านเต้าตีรถเนี่ย โอ้ยกูมาเจ้าคิดเต้า ตีรถบ้านเกี่ยวเฮ้ย
เจ้ารถนี่
ตัวคนเจ้า ลูกเบน
โอ้มาถึงแล้วครับยาย จัดเดี๋ยววันนี้จัดบ้านแบบให้หมดเลยครับเตรียมพร้อมจัดจัดงานแต่ง ฮะ เปลี่ยนให้ใหม่ละไอ้นบ
น้ำส้มขวดหนึ่งแล้วก็เอาเบียร์ขวดหนึ่งที่ร้านให้อิวจดไว้เดี๋ยวยาไปจ่าย
เหล้าขวดเล็ก
เออ
แล้วก็น้ำส้ม
เออ
เหล้า
เบียร์
น้ำส้มเบียร์ขวดหนึ่งแค่นี้ใช่ไหม
เออ
ครับ
บอกอิวไว้เดี๋ยวยายไปจ่าย
โอ้เปื้อนรถเลย เช็ดเท้าก่อนเดี๋ยวเปื้อน เดี๋ยวกลับมาล้างครับ ฮะ
แล้วยายยายช่วยมาด้วยแล้ว
จะช่วย
เออยายช่วยกูมีตรงนั้นอ่ะใครจะนั่งได้แหละจะนั่งได้
ได้รถมาแต่ได้เลย
เออ ให้แกนั่งมาด้วยเลยเลิกกลับมาน่ะบอกบอกแล้วบอกว่าบอกแกแล้วแต่ยังไม่ไปเอา
อืม
การฟาร์มหน่อย
หน้าจอ
อยู่ใหม่ก็บ้านกลับแม่โมเต้เพื่อบอก
ตาร์ทกัน ครับเดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะครับ เราดูกับข้าวครับนี่ ชิมยังอ่ะเตย
กินดูดิ ให้มันรู้สึก
หมูพวกกินเตะไหมล่ะ
หืม
กินเหล้าไหม
ไม่
กินข้าวอ่ะสุกแล้วก็กินไปเลย ยายาตัดเส้นก็กินข้าวไป
มันจะอ้วกอ้วก
นี่กินอะไรมาเนี่ย เออกินอะไรนี่ไม่ได้กินข้าวหรือเปล่ากินข้าวปิดเวลาหรือเปล่า
อืมอร่อย อร่อยครับ สูตรเกาหลี เอาไปทำอะไร
เอาไป
ไหนแล้วไหนลาบเหรอ
ฮะ
อาเตยใส่หมูหมดเลยมั้งนี่
เออไม่ได้ลาบไม่ต้องลาบหรอกขี้เกียจ แกะอันนี้ นึ่ง
อุ่น
อุ่นลาบเนี่ยเนี่ยเอามีดตัดแกะเออจะอุ่นลาบเอาจะอุ่นแล้วเส้นก่อน
เนี่ย เดี๋ยวผมแกะนี่ก่อนนะ ยายก็เริ่มเตรียมแล้วครับ
เออกระมรุดเนาะนี่
อ้าว vâng thôi
เลย
lần đây là chưa đâu
รมจุลสเน่เอ๊ะ
ទៅលៀងដៃ
อันนี้สูตรจาน
លឺ កទូលសិន เนาะយាយកទូលទៅ
ประตูใหญ่ตูตาตัว
เดี๋ยวเลือกตา
ไม่ใส่เงิน
เบียร์
กันเลย
มานน
ฮะ
ก็ใส่เงินในพานไหมนี่
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
มีแล้ว
មានទេ
เดี๋ยวกี่ดา
ฮะ
នោះ បាត់
นี่
ใส่แล้ว
ហើយ
เอาแล้ว
អានេះយាយតាអើយ
สาธุ
នំទៅចេញរត់ទៅអើយ ជាអត់
อืม
เจียเออ
សុខសប្បាយ เด้อปลอดภัย
บาย
เออเจียออกไม่
ปลอดภัย
បានរកប្រាក់ បានមាស ប្រកាប្រាក់ សិន កូន
เกือบไม่ มือดูแลจ่อย
โอ้
ទៅ ស្វាយណា
ตตราก็
เออ
ឲ្យគេថៃ
ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
อพรไม่
<coughs> ឲ្យគេ ថៃ
อืม
ดูไม่เอ้ยเด้อ
อืม
នោះក៏ឲ្យ បាន ប្រាក់មាស ទៅប្រាក់ ជាជា អត់ប្រាក់ ក៏មិនឲ្យ
ไม่ดูไม่เลยไม่ดูไม่ดำเลยเจ้า
โยวิ่งวิ่ง
ปลอดภัยคนเจ้าเด้ อរស់ស៊ី
ดำ
ปลอดภัย
មានជ័យ เจริญ ញ៉ា យើង
เลยเจนเนี่ยโมยืงเหย
ปลอดภัย
យើងខនគីគេខន យើងហី
ในคันกีในคันยืนเฮ
อืมพันยืงเหย
អើយ เอาគីចេញរត់
้ย
ก็เดิมคันกี้
ឲ្យកូនមានតែ រត់ខ្នាត ខ្នាតនោះ
เฮ้ยเอ้ย
ไปได้คันยืน
ไม่เจเด้อรถ
យាយ តាទាំង អស់ហើយចង់ពីដានហើយរត់ នៅនឹង រត់អើយ
นานี่
ជួយយកដៃលាងជើងសិនងក់រត់
โอ้ยเสียวสัน
ណា ជើងនេះណា
ទៅ
លេលើងអើយបានសល់
ฮะไม่เอายายตาเป็นปีสันดานเลยเน่มาโหภาษาเด้อคนเจ้าใจรถเฮ้ยเถอะ
เออต้องเผยมียาจะ
កំភើ
อืม
กวด
เสียง
ดูให้
น้ำ
ตา
ต้องหาย
ตังอะกันนี่ตังตายายยืน
កូនចៅ តាយើង ទាំងអស់ហើយ
ยายตา
ตังอะ
ตาเกลอา
ผมเคย
เซ
โต
มีก็มาเพอะ
ไม่เลือกตาวางเดินคุณ
เงินเด้อเลี้ยงได้เลี้ยงจืน
เทียมตาโอย
ปลอดภัยตารำ
มาเพอะมาซี
มาตาดำตา
เนาะ
หมดเพอเด้อเนี่ยมือตะเบียจ้ะยายตา
มอตาเทียมเลือกตาเต้ตาตุ้งซีนกี่เด้อ
เออเบียก็เบียสลา
เออมัน
อืม
สลาหะ
เป็นดานเฮ้ยกระมุดตั้งอ้อให้
อืม หมด ទាំងអស់ទៅ
เปลมទៅเด้
หมดตั้งให้เน
อ
អ៊ំ កូនចៅ
มี
าะ
គេ ចេញរត់ក៏ឲ្យ ជាល្អ เด้อ
ผมเคยแต่ดูมตังអស់ ហើយ រាទេ ច្រូត ណាស់
เจียละอายตรงเบอร์เด้อนะ
สาธุ
សន្តាន ហើយមក
เบอร์ នោះ
เด้อโอ้ย
ตรง
จนบ้าน
เจ้า ចេញ
นี้โอ้ย
เละบ้าน
រត់ថ្មីអុយ ជា
เป็นมาเรียน
เงินบ้านนะโน
អ
เลยนันราวเอ้ย
យរត់ ปลอดภัย ទៅត្រាปลอดภัยទៅ
ในตาเอ้ยไง
เลขยังไม่มา
เออ
โฮวีโฮ
បានមាស បានប្រាក់
เดี๋ยวมาค่อย
นานี่เอ้ย
ច្រើន ចេះ
ซื้อ
ตาตาบ้านเกโฮอ่ะเกโฮอันนี้ไง
មានតែ ចូលបី បួនរយលាន ទៅណា អឺ
រកប្រាក់ បាន
อืมโอ้เจ้านนโรพระบานเจริญเจริญ
កើតបោ បោ លើ
ឲ្យកូនចៅ
มันเมื่อโกกะประบนกลม
មាន បានទៅ
អូ សុទ្ធមក ហើយយាយ
ตุลาก็ไม่เป็นตากรองอะไรเด้อ
មិន ចេះទៅ
អឺជីទៅណាអានេះស្រា សស សនេះ
លែ មទៅ
เจ้าชราเฮ้ย
អឺ
អើយហើយ
ស្រាខ្លួន
เจ้านนท์กี่เจงรถเฮ้ยก็โอ้ยสวะเด้อนะ
អឺ
ไม่สวะกระมุมเด้อไม่จนสวะสวะเมียสวะพระ
ប្រាក់
สวะนะมอมเลย
เออเลยสวะเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
สวะหน้ามอมโน่
บ้านโอ้ยสวะเต้
กระมุม
ជួយតែចៅយកពុន ទីអី ទេ
เลน้อยหมดเป็นแสนแค่วันสองวันหมดเป็นแสนนะย่าไม่
กระมุมยังกรอยกระมุม
เออ ទៅ
รับเลย
เออ
អូយលៀនទៅយ៉ាអុយ
กระมุมต้องรอรอหน่อย
ចេញណា
เราก็
ចេញ មកបួន ដប់មួយទៅ ចេញទៅក៏លៀនកូន
เอากระมุมก็
ฮอนด้า
បើយ៉ាត់អូនលើចាស់ហើយ
អើយ
លីបទៅក៏អ៊ូលើស្អីគេលីបផង ទឹកត្រី ផង
ជីខ ខទៅ
เอ้ยโอ้ยครบโอ้ยบอกแต่ไม่เชิญโยครบ
เส้นครับ
អ
ครบนะ
ើយទៅ ណាទៅបានទៅបានអុយបានអាប់
โรบันพระการเจริญจันนำ
មួយរយ មកទុក ផ្ទះ មិនមាន បានបារអស់អុយណា
นี่ แม่บอกครบโอ้ย
ទុកអុយនិយាយវាជីទៅនោះតាជីទៅនេះតា
โอ้เจริญหน้ารถเนาะ
មានជីបានចុះនោះ
เนี่ยได้ยังมา
รถเป็นเลย
โอ้ยครบนี่โอ้ยโตโอ้ยครบ ก็มกลาให้ครบไอ้เอามาเจนจับไป
เอากิสเวตคนที่เท่า
อืม
អើយអើយថាតាចៅទៅ អឺតា ទេនេះ មិនទៅកលគីណាទៅ
มองตามมองเต้
เอออ่ะเป็นหนึ่งบองปันแน่
เต้
ហើយ យកមក
ห้าสิบกิโลฮะเป็นหนึ่ง
เอา
យក
ฮะปัน
สรอยกี
មួយនេះទៅ
มาหน่อย
หาเด้ อุ้มมีอุ้มเพยเว้ยนี่
โอ้ตั้งเคลีย
តែឃើញ មក
เล่มเด้อ
เฮ้ย
เอาบ้านนั่นไง
អាទី
น่าเตียนตา
โอ้ยกระม
ទីទៅ
เตียน
พักมู
ទៅ ឡាន
ตา
ซีทองเด้อ
ក៏មក ស៊ីគេ
บ้านเดียวปะ
คือ
ទៅនេះហើយ ទៅ
โอ้มือตา
เฮ้ย
នេះ បានបានលើនេះ
เด้อในมือจ้อง
เล่มเจ้า
នេះបាន ប្រាក់
មាន ตังเบียร์ មានตังสราเอ
เจ้านนเนอเจ้าตูดเจ้ารถเฮ้ยก็โอ้ย
้ยสลัง
เจ้า ចេញរត់
สวะ
จะได้กันแน่
ហើយអុយស្វាក់ เด้อ
สวะเมียสวะพระเด้อ
ប្រាក់
สลังจะได้
บ่สวะกระมุมเด้กระมุมกรอย
ទៅត្រា ក៏បានតែមាសក្នុង ប្រាក់ មក
เฮ้ยต่างต่างต่างเลย
บ้านตัง
អាចៅគឺមកហើយទៅទៀតអត់ ណាមក
ไม่มีน้ำเปล่าบ่
ม
ណាំប្លា
ี
นี่น้ำเปล่า
ตังเนี่ย
មកពីមើល
เงินไหลมาเทมา
น้ำเปล่ารินแล้ว
นางเนี่ย
ចាំ
นี่รินแล้ว
មក ទៅ
เออ
นั่นไงเนาะ
เดี๋ยวกิน แต่เหล้าไม่กินน้ำเปล่าอืมกินเนาะ
นี่น้ำปลามีมันสรอยเฮ้ยแต่ยายมัน
โตគេ ដាក់ សតរឿយ
รถ
อ๋อ
រឿយ
อะไร
เออ
ហើយណូកេងអ៊ូល
อ๋อเหือกันเนาะ
ចាស់ ហើយ
ดูกันนะก็เฮ้ย
อืมครับประมาณนี้นะครับ
អត់ ថាពីមើល ទៅ ដានទៅ មី អុយមកទៅ ណាតែ
จลมาโตฮักมาให้นะ
ดานเนาะ
ឃើញអុយ ទាំងអស់
เอ
កូនចៅ អី
อยายตาตั้งออกเนี่ยให้โมโมภาษา
អឺ ទៅនេះ ទៅ ទៅតែ ទុំអ៊ំស៊ីមីទៅណា លើតែអុយមកទៅក៏ដា
เออ
เอาน้อยโม
ដា
จ้า
โหเด้อแต่บ้าน
โอ้ย เด้อ
អឺ
โหมาตา
โมต้องออก គ្នា เด้อ
รถเจนเรือโอ้ย
ใจรถไม่ไม่หมดปลอดภัยเด้อเดิน
โอเคครับเดี๋ยวเราไป
ปลอดภัย
ทางอ้อย
ติดตามครับ
ตนา
ปลอดภัย
ต่อไปครับ
ตะในก็ยายตาตา
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ มาดูตอนรดน้ำมนต์ดีกว่า
អឡដើទុកនងយ៉ាត់ យោណារត់
ได้แต่บ่ โอ้น้องแมว
កំឯង
โน้น้องตีเออ
បានទៅ លើណា
ตู้เวียนมาเต้รถอ๋อ
ក្រៅ បាន ទេរត់ ល្អណាទី។